ำไมเราเข้า เซเว่น อีเลฟเว่น เราถึงจ่ายเกินงบทุกครั้ง ทั้งๆที่เรามีเป้าหมายในใจอยู่แล้วว่าเราอยากจะซื้ออะไร อะไรพวกนี้มันไม่ใช่ความบังเอิญ แต่มันเป็นกลยุทธ์ทางการตลาดและจิตวิทยาที่มันกำลังปั่นสมองเราอยู่ ในวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับหนึ่งก็คือกลยุทธ์การจัดเส้นทางเดิน หรือว่า traffic management ซึ่งในเชิงกลยุทธ์ของร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าสินค้าเราจะแบ่งออกเป็น สอง ประเภท หนึ่ง ก็คือประเภทที่เราเรียกว่า destination item หรือว่าของที่คนตั้งใจจะมาซื้ออยู่แล้ว และ สอง ก็คือ impulse item หรือว่าสิ่งที่คนเห็นแล้วอยากจะซื้อ ทั้งๆที่ไม่ได้วางแผนจะซื้อมาตั้งแต่แรก ซึ่ง impulse item เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ทำเงินให้กับร้านสะดวกซื้อเยอะมาก เช่นพวกขนมขบเคี้ยว ของหวาน หรืออะไรต่างๆนานาที่มันยั่วใจเราไปหมดเนี่ย อะไรพวกนี้เราจะต้องจัดวางให้มันอยู่ก่อนสินค้าที่เราเรียกว่า destination item เพราะสินค้าที่เป็น destination item เนี่ยยังไงเราก็จะเดินไปซื้ออยู่แล้ว เขารู้ว่าสามารถเอาสินค้าพวกนี้ไปไว้หลังร้านได้ ยังไงคนก็ซื้อ และ สอง ก็คือในกลยุทธ์ร้านสะดวกซื้อเนี่ยเรามีสิ่งที่เรียกว่า eye level is buy level นั่นก็คือว่าสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในระดับสายตาของเราเนี่ยคนมักจะซื้อเสมอ ดังนั้นกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆของร้านสะดวกซื้อก็คือว่าเราจะต้องเอาสินค้าที่มีกำไรสูงๆมาจัดวางไว้ที่ระดับสายตาของคน เพื่อที่จะทำให้กำไรต่อตารางเมตรเนี่ยมันสูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าร้านสะดวกซื้อมีพื้นที่จำกัด การจัดวางเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่ไม่สามารถเอาไปไว้มั่วๆได้ เราต้องใช้กลยุทธ์ที่ชัดเจนเท่านั้น กลยุทธ์ที่ สาม ก็คือร้านสะดวกซื้อเนี่ยเราจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า temperature control หรือการรักษาอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเอาไว้ตลอดให้ได้ ซึ่งเหตุผลเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าคนตอนที่อยู่ในอุณหภูมิที่มันสบายเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลาย โดยเฉพาะตอนที่ข้างนอกมันร้อน เมื่อเรารู้สึกผ่อนคลายแล้วเนี่ยคนเราโดยพื้นฐานก็จะไม่รีบร้อน จะค่อยๆเดินดูของไปเรื่อยๆ ซึ่งการเดินดูของใช้เวลานานๆอยู่ในร้านเนี่ยมันทำให้คนซื้อมากยิ่งขึ้น ซึ่งกลยุทธ์เนี่ยไม่ได้ใช้แค่ร้านสะดวกซื้อเพียงอย่างเดียว เราใช้ในห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ และ สี่ ก็คือกลยุทธ์ของการใช้ไฟ เพราะเราจะเห็นนะครับว่าในร้านสะดวกซื้อเราจะต้องใช้ไฟที่มันจ้ามากๆ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนที่ลูกค้าเจอไฟที่มันจ้าเนี่ยเราจะมีความรู้สึกตื่นตัว และมองเห็นสินค้าบรรจุภัณฑ์ของอาหารชัดเจน มันจะได้ดูน่ากินดูสดใหม่เสมอ กลยุทธ์การใช้ไฟเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ที่เราอาจจะต้องไปคุยในเชิงลึกอีกทีในวิดีโออื่น และกลยุทธ์ที่ ห้า เลยก็คือสิ่งที่เราเรียกว่า the power of suggestive selling นั่นก็คือประโยคคำถามง่ายๆแหละครับว่าจะเอาอันนี้อันนั้นเพิ่มไหม เพราะหลายๆคนเนี่ยถึงแม้ไม่ได้วางแผนจะซื้ออะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าแค่มีคนถามเนี่ยโอกาสที่จะซื้อมันก็เพิ่มขึ้นแล้ว อะไรพวกนี้แหละครับมันเป็นกลยุทธ์ที่ร้านสะดวกซื้อสามารถทำให้เราจ่ายเงินเพิ่มขึ้นได้ ผมโจ้นะครับผมเป็นนักกลยุทธ์ทางการตลาด